ลิขสิทธิ์ดูเหมือนเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่ใกล้ตัว คุณก็ได้รับความคุ้มครองเลยโดยอัตโนมัติ สร้างสรรค์งานเสร็จมันได้รับการคุ้มครองทันที ลิขสิทธิ์จะให้การคุ้มครองเนี่ยตั้งแต่วันนี้ที่เราสร้างนะครับ ไปจนถึงวันที่เราตาย แล้วก็ต่อไปอีก 50 ปี ระยะเวลาการคุ้มครองเนี่ยมันค่อนข้างจะนานกว่าทรัพย์สินทางปัญญาประเภทอื่นนะครับ
DIPodcast Wealth with Intellectual Property.
กลับมาอยู่ในรายการ DIPodcast กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นประเด็นที่ใกล้ตัวมากๆเลย เรื่องที่เราจะพูดนั้นเป็นเรื่อง IP ใกล้ตัว นั่นก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับ คนส่วนมากมักจะมองว่า IP ทั่วไปคือลิขสิทธิ์ แต่จริงๆแล้วลิขสิทธิ์มีความสลับซับซ้อนมากกว่านั้น ดังนั้นวันนี้เราจะขอเชิญผู้เชี่ยวชาญมาพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ นั่นก็คือผอ.กองลิขสิทธิ์พี่ก้องนายศิลพัฒน์วัชราภัยนั่นเองนะครับ สวัสดีครับพี่ก้อง
สวัสดีครับ
ครับผมก็อย่างที่พูดไปว่าจริงๆแล้วในมุมมองของเรานะครับ คือเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลย
อย่างที่น็อตบอกแหละลิขสิทธิ์ดูเหมือนเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่ใกล้ตัวเนาะแล้วก็ทุกคนก็มักจะเรียกทรัพย์สินทางปัญญาทุกอย่างว่าเป็นลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์หมดเลย แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ลิขสิทธิ์ก็จะเป็นเพียงประเภทหนึ่งของทรัพย์สินทางปัญญาเท่านั้นเอง ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยลิขสิทธิ์เนี่ยจะให้การคุ้มครองกับงานสร้างสรรค์ที่เป็นเบสอยู่บนพื้นฐานของงานวรรณกรรม เป็นหลักนะครับ ถ้าเราจับจุดแบบนี้ได้ งานที่เป็นงานสร้างสรรค์เชิงวรรณกรรมเนี่ยจะเป็นลิขสิทธิ์ แต่อย่างไรก็ดีมันก็จะมีประเภทของมันที่ตามกฎหมายแล้วเขาแบ่งละเอียดยิบย่อยลงไปเนี่ยประมาณ 8-9 ประเภทนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีงานวรรณกรรม งานจิตรกรรม งานภาพถ่าย งาน ศิลปกรรม งานภาพยนตร์เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะได้รับการคุ้มครองในฐานะที่เป็นลิขสิทธิ์นะครับ หลักๆเลยก็คือจำง่ายๆก็คือเป็นงานที่เกิดจากความสร้างสรรค์ของ ในหัวของเรา แล้วก็ถ่ายทอดออกมาบนชิ้นงานหรือบนกระดาษนะครับ มันจะไม่ใช่เหมือนอย่างทรัพย์สินทางปัญญาประเภทอื่นที่เป็นอาจจะเป็นโลโก้ หรือว่าเป็นนวัตกรรมวิธีการสร้างขึ้นจากคนอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะแตกต่างกันตรงนี้ ถ้าเราจับหลักตรงนี้ได้ พี่ก็เชื่อว่ามันก็อยู่ในวิสัยที่เราจะแยกมันได้ว่าแล้วลิขสิทธิ์เนี้ยคืออะไร
อยากให้พี่ก้องพูดถึงเรื่องของข้อดีของลิขสิทธิ์หน่อยครับ เพราะผมเชื่อว่าลิขสิทธิ์นะครับมันเป็นสิ่งที่คนเข้าถึงอาจจะเรียกว่าเป็น IP ที่คนเข้าถึงง่ายที่สุด ดังนั้นเลยพูดข้อดีให้ฟังหน่อยว่าทำไมต้องเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ครับ
ครับลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับลักษณะเด่นของมันก็คือว่า อย่างที่พี่พูดเมื่อสักครู่นะครับมันเป็นงานสร้างสรรค์ที่ค่อนข้างจะขอบเขตกว้างแต่มันอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยสามารถจะสร้างสรรค์กันได้นะ มันไม่เหมือนกับงานประเภทอื่นที่คุณต้องมีความรู้เฉพาะทางมากมายถึงคุณจะสร้างขึ้นมาเป็นนวัตกรรมใหม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ลิขสิทธิ์เนี่ยคุณ อย่างน็อตเอาปากกาขึ้นมาด้ามหนึ่งวาดรูปขึ้นมารูปหนึ่งเขียนบทความขึ้นมาหนึ่งย่อหน้าอย่างเงี้ย น็อตก็จะได้รับการคุ้มครองลิขสิทธิ์แล้วนะครับซึ่งพี่ก็อย่างที่บอกว่าพอเขียนเสร็จปั๊บเนื่องจากว่าลิขสิทธิ์เนี่ย มันให้การคุ้มครองได้ง่ายนะครับก็คือพอเขียนเสร็จแล้วเนี่ยสร้างสรรค์งานเสร็จมันได้รับการคุ้มครองทันทีมันไม่ต้องผ่านกระบวนการจดทะเบียนมันไม่ต้องมาที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาไม่ต้องไปแจ้งใครอะไรทั้งนั้นนะครับตราบใดที่คุณสร้างสรรค์ขึ้นด้วยตัวเองไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครเข้ามานะครับสร้างสรรค์มาจากความคิดสร้างสรรค์ของคุณเองแล้วก็เอามันถ่ายทอดลงมาบนชิ้นงานบนกระดาษเนี่ยคุณก็ได้รับความคุ้มครองเลยโดยอัตโนมัตินะครับนี่ก็เป็นข้อดีข้อที่1อย่างที่2ก็คือระยะเวลาการคุ้มครองเนี่ยมันค่อนข้างจะนานกว่าทรัพย์สินทางปัญญาประเภทอื่นนะครับก็คือว่า บนพื้นฐานเลยก็คือถ้าสมมุติเป็นบุคคลธรรมดาอย่างเราเนี้ยเราสร้างงานขึ้นมาเนี่ยลิขสิทธิ์จะให้การคุ้มครองเนี่ย50 ปีหลังจากที่เราจากโลกนี้ไปแล้วก็คือหลังจากเราตายไปแล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่วันนี้ที่เราสร้างนะครับไปจนถึงวันที่เราตายแล้วก็ต่อไปอีก50 ปี สิทธิ์นั้นเนี่ยยังเป็นลิขสิทธิ์ของผู้สร้างสรรค์อยู่เมื่อเราตายไปก็ตกทอดแก่ลูกหลานนะครับเพราะฉะนั้นงานที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ยถ้าเรารู้จักใช้ประโยชน์มัน ทำให้มันมีมูลค่าทำให้มันสร้างรายได้ให้กับตัวเรานะครับหลังจากนั้นมันก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับลูกหลานครอบครัวของเราต่อไปในอนาคตด้วยซึ่งพี่มองว่าอันนี้เป็นข้อดีที่น่าสนใจมากๆของลิขสิทธิ์ครับ
นั้นอาจจะยังไม่เห็นภาพดังนั้นผมพูดถึงข้อดีไปแล้วเราอยากยกตัวอย่างเรื่องขอบเขตของลิขสิทธิ์ให้ฟังหน่อยยกตัวอย่างเช่นในงานเรื่องของการประพันธ์บทละครหรือว่างานของการสร้างภาพยนตร์อย่างนี้ใช่ไหมครับนอกจากจะมีคนที่เขาเขียนบทขึ้นมาแล้วเขาก็ยังมีอีกหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นนักแสดงคอสตูมเรื่องเสื้อผ้าอะไรอีกถามว่าลิขสิทธิ์นะครับในอุตสาหกรรมเหล่านี้ครับ ใครได้รับลิขสิทธิ์บ้างแล้วก็ผลประโยชน์ไปตกอยู่ที่ใครบ้างครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าลิขสิทธิ์เนี่ยหลักๆคือคนที่สร้างสรรค์จะได้ผลประโยชน์นั้นไปนะครับแต่ว่ามันก็จะมีข้อยกเว้นว่าถ้าสมมุติว่ามันเป็นงานที่ทำในทางการเราใช้คำว่าเป็นงานที่จ้างทำเอางี้ละกันก่อนที่จะไปถึงเรื่องละครเนาะถ้าสมมติเป็นงานที่จ้างทำสมมุติพี่จ้างน้องทำนะครับ งานนี้ ถ้าเกิดว่าน้องเป็นฟรีแลนซ์แล้วน้องมารับงานพี่อย่างเงี้ย ลิขสิทธิ์อ่ะยังเป็นของจะเป็นของพี่แม้ว่าน้องจะเป็นผู้สร้างสรรค์ก็ตามนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าน้องเป็นพนักงานบริษัทนะแล้วน้องรับเงินเดือนบริษัทเป็นรายเดือน ทุกเดือนแล้วใน งานที่บริษัทเขาจ้างน้องเนี่ยเขาบอกว่าให้น้องอ่ะเขียนผลงานให้เขาเขียนบทความเขียนงานประพันธ์อะไรก็แล้วแต่ให้เขาทุกเดือนเดือนละเรื่องสองเรื่องอะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยถือว่างานประพันธ์เหล่านั้นน่ะเป็นลิขสิทธิ์ของน้องมันจะกลับกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นของพวกนี้มันสามารถที่จะตกลงกันเป็นอย่างอื่นได้อันนี้มันแค่เป็นเหมือนเป็นหลักการพื้นฐานที่เขากำหนดไว้ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ตกลงกันเป็นอย่างอื่นมันก็จะเป็นอย่างนี้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็เรื่อง เมื่อกี้น้องถามถึงเรื่องละคร ไม่ว่าจะเป็นละครหรือจะเป็นภาพยนตร์ก็ตามแต่นะครับพี่มองว่ามันน่าสนใจนะเพราะว่า ละครเรื่องหนึ่งหรือภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเนี่ยมันมี งานที่เป็นลิขสิทธิ์อยู่ในนั้นเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบทละครที่ก่อนที่เขาจะมาแสดงมันต้องมีบทก่อนใช่ไหมครับตัวเรื่องเนื้อเรื่องก่อนก็ได้อะเริ่มจากเนื้อเรื่องแล้วเสร็จแล้วก็มาเป็นบทใช่ไหมครับแล้วเสร็จแล้วมันถึงจะมีนักแสดงที่มาแสดงตามบทนั้นออกมาเนาะพอแสดงตามบทเสร็จเกิดอะไรขึ้นมันก็จะต้องมีช่างกล้องใช่ไหมเหมือนอย่างกล้องในห้องนี้ ที่ record บันทึกการแสดงนั้นแล้วไปเผยแพร่ต่อให้ผู้ชมนะครับงานเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ภายใต้ขอบเขตของลิขสิทธิ์หมดเลยโอเคมันอาจจะมีเนื้อหามี รายละเอียดที่ต่างกันบ้างนะครับแต่ว่าอย่างถ้าสมมุติว่าเราพูดว่าบทละครมีลิขสิทธิ์ไหมคำตอบคือมีแน่ใช่ไหมครับตัวละครที่ออกมาเป็นผลงานละครแล้วที่จบงานแล้วอ่ะมีลิขสิทธิ์ไหมก็มีเช่นกันนะครับงานที่เอาไปเผยแพร่ออกมาทางช่องฟรีทีวีหรือจะเป็นเคเบิลทีวีหรือว่าจะเป็นสตรีมมิ่งมีไหมก็มีเช่นกันนะครับเหล่านี้เป็นต้นเพิ่มอีกอย่างก็ได้อย่างเช่นเพลงนะครับในภาพยนตร์เหล่านี้ก็จะมีลิขสิทธิ์เช่นกันนะครับของพวกนี้มันรวมออกมาแล้วมันก็ออกมาเป็นชิ้นงานที่ใหญ่มาก แล้วก็ มีทุกอย่างที่ผสมอยู่ในนั้นครับแต่ละส่วนอาจจะเป็นของแต่ละบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องบางอย่างอาจจะเป็นของบุคคลธรรมดาอย่างน้องกับพี่บางอย่างอาจจะเป็นของทางช่องบางอย่างอาจจะเป็นของค่ายบางอย่างอาจจะเป็นของบริษัทครับ
ครับอย่างในเรื่องที่เราพูดกันเรื่องของภาพยนตร์หรือว่าเรื่องของบทละครเงี้ยครับ
ครับ
บางอย่างผมมีข้อสงสัยส่วนตัวด้วยมันมีความก้ำกึ่งระหว่างเอ้ยอย่างเช่นเรื่องของเสื้อผ้าย้อนยุคลายไทยอาจจะจดอันเนี้ยอาจจะจดลิขสิทธิ์ได้หรือไม่ได้บ้าง อยากจะให้ผอ.ช่วยพูดหน่อยครับว่าหลักเกณฑ์การจดของมันเนี่ยมันประมาณไหนอันไหนที่พอจะเข้าข่ายหรืออันไหนที่ไม่สามารถที่จะจดลิขสิทธิ์ได้บ้างครับ
ครับ ขออนุญาตนะครับน้องก็คืออย่างที่บอกลิขสิทธิ์ไม่ต้องจดถูกไหม
ผมพูดผิด
ไม่อันนี้ดีแล้วไม่ต้องตัดออกก็ได้นะแล้วแต่คือพี่จะบอกว่าลิขสิทธิ์ไม่ต้องจดใช่ไหมครับเพียงแต่ว่ามันจะได้หรือไม่เท่านั้นถ้าสมมุติว่ามันออกมาจากความคิดสร้างสรรค์ที่คุณไม่ได้ไปก๊อปใครเข้ามา คุณ มีสิทธิ์ที่จะได้ลิขสิทธิ์แน่นอนใช่ไหมครับแต่ทีนี้หลังจากนั้นแล้ว ต้องถามว่าแต่ถ้าคุณก๊อป คุณก็จะไม่ได้นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ subjective อะเราก็ต้องไปดูในรายละเอียดว่า งานเหล่านี้มันสร้างขึ้นมาอย่างไรนะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่ามันเข้าแบบนี้มันก็จะได้เป็นแบบนั้นแต่ถ้าสมมุติว่า มันเป็นงานแค่ คล้ายหรือว่าเหมือนกันโดยบังเอิญอย่างเงี้ยทุกคนเราสามารถที่จะคิดเหมือนกันได้มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ไปก๊อปเขามาเนี่ยพี่มองว่ามันไม่ได้เป็นไรนะครับเสื้อผ้าหรือ character ของตัวละครก็เหมือนกันนะครับ character เนี่ยมันไม่ใช่งานที่ได้รับการคุ้มครองในฐานะเป็นงานลิขสิทธิ์นะครับอย่างเช่นเราจะคุ้นเคยกันว่า ตัวเอกในละครนางเอกก็ได้ก็จะต้อง ตามสมัยนิยมเนาะขาวสวยผมยาวอย่างนี้เป็นต้นมันคงไม่ใช่ว่าเอ้ย ทุกคนต่อไปนี้ห้ามไว้ผมยาวห้ามขาวห้ามสวยคงไม่ใช่นะครับหรือว่า ตัวร้ายในละครที่จะต้องแบบว่ามี character ที่แบบเอ้ยโหดๆหน่อยหรือว่า เข้มๆใส่แว่นดำสูบบุหรี่อะไรเงี้ยต่อไปนี้คนอื่นทำอย่างนั้นไม่ได้เหรอพี่มองมันไม่ใช่แน่ๆเลยดีกว่านะครับมันเพราะฉะนั้นของแบบนี้มันจะไม่ได้รับการคุ้มครองในฐานะเป็นลิขสิทธิ์ คือไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับลิขสิทธิ์เนี่ยถึงมันจะคุ้มครองงานสร้างสรรค์ที่ค่อนข้างกว้างแต่มันก็ยังถูกจำกัดโดยกฎหมายอยู่ดีว่างานประเภทใดบ้างที่ได้รับการคุ้มครองนะครับซึ่งมันไม่รวมถึง character ไม่รวมถึงการ ใช้คำว่าอะไรการ สร้าง appearance เอางี้แล้วกันให้กับคนครับ